ผ่านพ้นวันเกิดวัย 3 ขวบไปเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับน้องเวทมนต์ลูกสาวสุดที่รักของใบเตย อาสยามหรือใบเตยสุธีวันและสามีดีเจแมนพัฒนพล แม้ว่าปีนี้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายกับครอบครัว แต่คุณยายและน้าลุกซ์น้องชายของใบเตย รวมถึงคุณย่าพิมพ์แขต่างช่วยกันเลี้ยงหลานเป็นอย่างดี ล่าสุดน้าลุกซ์ได้พาหลานสาวตัวน้อยไปเล่นน้ำทะเล พร้อมจับหลานสาวแปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงโมอาน่า น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ สาวน้อยยิ้มสดใสโพสท่าสู้กล้องรัวๆ โดยอินสตาแกรม baby_เวทมอนได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าเจ้าหญิงตัวแรกที่เบบีดูตั้งแต่เกิด จนตอนนี้ก็ยังเป็น fav นะดีใจที่ได้ทำให้หนูเป็นเจ้าหญิงที่หนูชอบนะคะเบบีรักหนูที่สุดในโลก ผ่านพ้นวันเกิดวัย 3 ขวบไปเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับน้องเวทมนต์ลูกสาวสุดที่รักของใบเตย อาสยามหรือใบเตยสุธีวันและสามีดีเจแมนพัฒนพล แม้ว่าปีนี้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายกับครอบครัว แต่คุณยายและน้าลุกซ์น้องชายของใบเตย รวมถึงคุณย่าพิมพ์แขต่างช่วยกันเลี้ยงหลานเป็นอย่างดี ล่าสุดน้าลุกซ์ได้พาหลานสาวตัวน้อยไปเล่นน้ำทะเล พร้อมจับหลานสาวแปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงโมอาน่า น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ สาวน้อยยิ้มสดใสโพสท่าสู้กล้องรัวๆ โดยอินสตาแกรม baby_เวทมอนได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าเจ้าหญิงตัวแรกที่เบบีดูตั้งแต่เกิด จนตอนนี้ก็ยังเป็น fav นะดีใจที่ได้ทำให้หนูเป็นเจ้าหญิงที่หนูชอบนะคะเบบีรักหนูที่สุดในโลก